ไปกันที่เขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทนะครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพวันนี้เชียงใหม่ FC เจองานหนักนะครับต้องบุกมาเยือนทางด้านของนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ เจ้าถิ่นนั้นมีลุ้นในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับส่วนเชียงใหม่วันนี้ถือว่าเป็นการประเดิมนัดแรกของกุนซือรักษาการนะครับโค้ชตุ๊กธนงศักดิ์ประจักษ์กตา 11 คนแรกของเชียงใหม่ยังไม่มีไซยะซุงชิตะกับพัทริกนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสนามแห่งนี้เนี่ยถือว่าเชียงใหม่นั้นก็ เป็นของแสลงเหมือนกันนะครับยากแก่การที่จะบุกมาเอาชนะต้องดูนะครับวันนี้จะเป็นยังไง เจ้าถิ่นทักทายก่อนนะครับจังหวะนี้ยิงดัดมาโดนขวางเอาไว้ได้แล้วครับ และในจังหวะนี้ฟรีคิกของเชียงใหม่นะครับสุชานนท์มณีซ้อนเปิดเข้ามาอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับพยัคฆ์ล้านนาขึ้นนำนาทีที่10จากดานิโลโลเปส สุชานนท์แอสซิสต์นะครับแล้วดานิโลมงเต็มหัวเลยล่ะครับเข้าประตูไป ก็ถือว่าเจ้าเอิร์ธสุชานนท์มณีซ้อนนี่แอสซิสต์ติดต่อกันอีกนัดนะครับนัดที่แล้วก็เกมที่เจอลำพูนครับทำได้ ลูกนี้ยิงข้ามคานไปนะครับจังหวะของกฤษดานะครับ เชียงใหม่ยังมาดีอยู่นะครับจังหวะนี้ดานิโลคืนกลับมา ยิงก็โด่งข้ามคานไปแล้วครับสมยศพงษ์สุวรรณ เตะมุมของชัยนาทนะครับคืนกลับมาหลอกแล้วครับเข้าซ้ายกดลูกนี้มาโดนปัดออกไปได้ครับโอ้โหกิติพลอุดมนะครับโชว์ซูเปอร์เซฟลูกยิงของภูมิพัฒน์กันทเนศกดด้วยซ้ายเต็มๆจังหวะนี้สวนกลับมาสวยแล้วครับสมยศจ่ายมาแล้วดานิโลหลุดขึ้นมาไม่ล้ำหน้าครับท่านผู้ชมดานิโล จ่ายมาแล้วสุชานนท์ครับโอ้โห2-0ครับวันนี้เจ้าเอิร์ธทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วครับนาที23ครับเชียงใหม่วันนี้มาดีมากดูครับ ก็สลับกันนะครับสลับกันยิงสลับกันจ่ายครับสองคนนี้ดานิโลกับสุชานนท์ครับช่วยกันเอาละครับ 2-0 ครับพยัคฆ์ล้านนาออกสตาร์ทดีมาก เจ้าถิ่นลุยขึ้นมาตรงนี้โอ้โหจะตักข้ามนะครับน้ำโด่งไปแล้วครับทางด้านของกฤษดาศรีวณิช และในจังหวะนี้ยิงโอ้โหสุดสวยเลยครับไล่มาเป็น1-2ครับลูกยิงไกลของอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นะครับนาที32ต้องยอมเลยครับดูครับเขายิงดีครับต้องชมครับลูกนี้ลูกพุ่งแหวกมาเลยแล้วมันเช็ดเสาในเข้าด้วยเลยครับกิติพลพยายามพุ่งแล้วแต่ไม่ถึง1-2ครับ ชัยนาทตอนนี้กลายเป็นบอลได้ใจแล้วครับแล้วลูกนี้มา ณัฐพลวายแล้วครับเข้ามาขวางลูกยิงของธนายุทธไว้ได้แล้วครับมา จบ 45 นาทีแรกครับเชียงใหม่ FC ก็บุกมานำชัยนาทฮอร์นบิลอยู่นะครับ2-1เจ้าถิ่นนั้นดูจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านะครับมาดูกันต่อในครึ่งหลังเชียงใหม่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวนะครับสมยศโดนเปลี่ยนออกไปแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โหมงไปชนเสาเลยครับมาเกือบจะโดนตีเสมอนะครับลูกมงของวรายุทธกล่อมนาค และในจังหวะนี้ตวัดยิงอ้าวโอ้โดนจนได้ครับนาที50ครับเริ่มครึ่งหลังมา5นาทีครับเป็นด้านของเวลลิงตันพริโอรีนะครับเนี่ยครับ ยิงไปลอดวางขาวัชรินทร์แล้วมาทิศทางดีนะครับกิติพลพยายามพุ่งแล้วแต่เอาไม่ถึงโอ้โหเรามาโดนจนได้ โยนเข้ามาลูกนี้ดานิโลไม่ได้แล้วครับมา เตะมุมครับสุชานนท์เปิดเข้ามา แล้วเป็นตัวสำรองเลยครับเนติธรอินทนนท์นะครับยิงลูกนี้มารีบไปหน่อยครับจับบอลก่อนยังได้เลยครับเจ้าบอม เนติธรอีกครั้งครับเนติธรจ่ายมาเอาแล้วครับนวมินทร์ชัยประเสริฐครับโอ้โหนวมินทร์นี่เปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังแทนสมยศพงษ์สุวรรณนะครับเกือบจะยิงได้ นวมินทร์ชัยประเสริฐครับเปิดเตะมุมเข้ามาลูกนี้มาไปกระแทกผู้รักษาประตูฟาวไปแล้วครับ ศิรเศรษฐ์นะครับนายด่านของเจ้าถิ่นยิงไกลลูกนี้โค้งออกหลังไปแล้วครับวรินทร์จำนงวัฒน์นะครับกดด้วยซ้าย เชียงใหม่สวนกลับขึ้นมาแล้วครับลูกนี้ตะวันนะครับเปลี่ยนตัวลงมาแต่เข้าไม่ถึง เอาแล้วครับจังหวะสวนกลับเกมใกล้จะจบแล้วครับโอกาสสุดท้ายของเราตะวันโคตรสุโบ แล้วดานิโลโดนสกัดออกหลังไปแล้วครับบอลไปโดนกิรติกรนินมาศออกหลังแต่ไม่ได้เตะมุมครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมซะก่อนหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ FC บุกมาเก็บ1แต้มที่เขาพลองเลยครับเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไป 2-2 ครับน่าเสียดายครับนำก่อน 2-0 แต่ก็ไม่สามารถจะเก็บ3แต้มได้ก็ถือเป็นการประเดิม1แต้มของกุนซือรักษาการโค้ชตุ๊กธนงศักดิ์ประจักษ์กตาเกมหน้าครับเชียงใหม่ FC จะกลับไปเปิดสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีรับการมาเยือนของเมืองกาญยูไนเต็ดนะครับวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 5 โมงเย็นครับ